ดีทุกคนมาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่าถ้าเราเลือกที่จะรอเนี่ย เออ ไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่ในสถานะคุยคุยหรือเป็นหรือเราเนี่ยเป็นฝ่ายเข้าหาเป็นฝ่ายเข้าไปจีบเขาเนี่ย แต่อยากจะรู้นะว่าในปีนี้จะสมหวังไหมหรือรอคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยถ้าเราเลือกที่รอให้เขากลับมาเราจะสมหวังไหมก็ได้นะ อยู่ในประมาณนี้นะคะ อ่ารอให้เขารักนั่นแหละ ไม่ว่าคนจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม เออไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนก็ตามหัวข้อในวันนี้ก็เอาหลักๆง่ายๆ ก็คือรอให้เขามารัก รอให้เขามาเลือกเราอ่ะเขาจะเลือกไหมอ่ะในปีนี้ เอาแค่ในปีนี้พอ ไม่ต้องถามเยอะ อืม ก็ถือว่าเป็นระยะทำใจแล้วด้วยเนาะเป็นการดูไพ่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกัน ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ใช่ดวงส่วนตัว ยังไงก็ทำสมาธินึกถึงเขาคนนั้นที่เรารู้สึกว่าถ้าเราเลือกที่จะรอเขาแล้วเนี่ย มันจะสมหวังไหมในปีนี้อ่ะเออในกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามนะคะ คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยค่ะ ค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งกำลังรอในเรื่องของความรักในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามเนี่ย อ่า มันเป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสนะ ถามก่อนว่าเขาคนนั้นรู้ไหมว่าคนนี้ยังรอเขาอยู่ คนที่เลือกกองนี้ยังรอเขาอยู่มาดูว่าเขารู้หรือเปล่านะคะ ขอห้าใบ Temperance คุณรู้สึกว่า อ่า บางสิ่งบางอย่างที่ฉันสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลหรือในชีวิตจริงก็ตามอะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่าเขาก็ต้องสัมผัสได้แหละว่าฉันน่ะ รอเขาอยู่นะ แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ก็ตามเยอะแยะ อ่า แล้วก็ตัวคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นด้วยบางคนผอมลงบางคนสวยขึ้น หรือย้ายที่ทำงานย้ายบ้านย้ายนู่นย้ายนี่มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณแต่คุณรู้ว่า แม้ว่าอะไรจะเปลี่ยนไป คุณมองว่าเขาก็น่าจะรู้อยู่นะ ว่าส่วนหนึ่งอ่ะคุณยังรอเขาอยู่อ่ะ อืม อารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ Hermit มาดูว่าเขารู้ไหม สามเหรียญ The Sun เด็กไม้แล้วก็สี่เหรียญถามว่าเขารู้ไหมเรามองว่าเขารู้นะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะคะว่า คุณยังคงรอเขาอยู่ แต่การในที่เนี้ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่การรอแบบเหมือนคนรักเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ มันอาจจะออกแนวเหมือนกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็บางทีหลาย ๆ อย่าง อาจจะมีคนหลายคนมาพูดให้เขาฟัง อาจจะเป็นเพื่อนของเขา หรือว่าตัวเขาเห็นจากสื่อออนไลน์ของเราเองอะไรก็แล้วแต่นะ มันเหมือนมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันก็ไม่น่าจะคิดไปเองนะว่าคุณอาจจะสื่อสารถึงเขา อาจจะบอกเป็นความในว่ารอเขาอยู่ด้วยก็ได้นะ อืม ในที่นี้เรารู้สึกว่าถ้าถามว่าเขามาส่องไหมเรามองว่าเขายังมาส่องมาดูมาสนใจนะแต่มันเหมือนมีการปิดกั้นเก็บไว้กับตัวเก็บไว้กับใจอ่ะเออบางทีอาจจะมีพื้นที่เล็กๆในหัวใจเขาก็ยังให้เราอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่มีเราเลยนะเนี่ยเออแต่เขามันก็เหมือนจะรู้แหละว่าเขารอแต่เขาก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ารอในที่นี้คือรอที่จะรักหรือว่ารอที่จะกลับไปพูดคุยสานสัมพันธ์แบบเพื่อนกันจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก้ำก้ำกึ่งกึ่งเนาะก็ไม่อยากที่จะมั่นหน้ามั่นโหนกอารมณ์ประมาณนั้นน่ะอืม แต่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าลึกๆอะคนกองนี้ก็คงยังมีความรู้สึกที่รอเขาอยู่ แล้วถ้าเกิดคนกองนี้เลือกที่จะรอวันนี้ถึงถึงสิ้นปีเนี่ยเขาคนนั้น อาจะเลือกคนกองนี้ไหมหรือความรักครั้งนี้มันจะได้พัฒนาความสัมพันธ์หรือจะได้รียูเนียนได้กลับมาพูดคุยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ อ่าขอห้าใบค่ะ บางคนอาจจะไม่มีการติดต่อสื่อสารกันแล้วด้วยซ้ำนะเนี่ย ที่มาดูกองนี้เหมือนดูเงียบๆอะติดต่อไม่เท่ากับเมื่อก่อนอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้ Judgment เหมือนคนกองนี้อะบางคนนะคะเชื่อนะว่าเขาคนนั้นเป็นคู่ของคุณ เขาคนนั้นคือคนที่จักรวาลส่งมามันเหมือนมีความผูกพันแล้วก็มีสัญญาณบ่งบอกที่คุณค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามันไม่ใช่คนปกติทั่วไปที่มาเจอกันที่มาได้พูดคุยได้สานความสัมพันธ์กันนะเออมีค่อนข้างที่จะมั่นใจในเรื่องของของพรหมลิขิตนิดนึงนะจ๊ะอืม มาดูซิว่าถ้าเกิดคนกองนี้เลือกที่จะรอแล้วเขาจะเลือกเราไหมสิบดาบค่อนข้างที่จะเหนื่อยเนาะ เหนื่อยหน่ายเจ็บปวดกับความสัมพันธ์นี้แต่ก็ยังมีความหวังอืม ยังคงรอคอยเธออยู่เนี่ยรอคอยรอคอยตลอดรอคอยแบบไม่ได้แฮปปี้บางทีก็เหนื่อยหน่ายบางทีก็ท้อแท้บางทีก็แบบว่าเจ็บปวดกับความรักนะคะแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ในการรอ เฮ้ยเธอฉันบอกเลยใบสุดท้ายสวยอ่า บางคนน่ะบางทีอ่ะมันต้องผ่านการจากลากันเพื่อจะกลับมาพูดคุยกลับมาคบกันใหม่นะคะเออกลับมาสานสัมพันธ์กันใหม่ เออเรามองว่าในกรณีที่ ไพ่มันจะเด่นในพวกที่เลิกลากันไปแล้วมากกว่านะหรือเงียบหายกันไปแล้วหรือลดสถานะอะไรกันไปแล้วอ่ะมันจะมีโอกาสกลับมาในการพูดคุยกลับมาสานสัมพันธ์กลับมาเหมือนมีความรู้สึกดีๆให้กันนะถ้าเกิดอยู่ในกรณีนั้นนะคะถ้าเกิดอยู่ในกรณีที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือการเข้าหาเขาอยู่อ่ะให้ระวังความคาดหวังของตัวเองไว้หน่อย เราอาจจะมีอารมณ์ผิดหวังและอาจจะแสดงออกบางอย่างที่มันแบบว่า เหมือนอยากเอาชนะเขาอะและสุดท้ายมันอาจจะออกมาไม่สวยในแบบที่เราหวังให้ก็ได้นะให้ระวังไว้หน่อยนะคะเรื่องของอารมณ์เรื่องของการอยากครอบครองเรื่องของการอยากเอาชนะถ้าเกิดในกรณีของคนที่ เข้าไปจีบเขาเข้าไปชอบเขา แล้วก็เหมือนรอแนวโน้มว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่านะเรารู้สึกว่าให้ระวังหน่อยมันมันมีความหวังไหมมันมีความหวังแต่มันก็ผ่านการเจ็บปวดผ่านความเหนื่อยหน่ายเยอะกว่าจะไปถึงจุดหมายอ่ะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยบางทีอาจจะทำให้ทุกอย่างผิดพลาดจากการตัดสินใจบางอย่างของเราที่มันผิดพลาดและอาจจะไม่ได้รักกันนะคะแม้ว่าใบจบจะสวยนะแต่ด้วยความที่มันเป็นห้าดาบกับแปดถ้วยมาขั้นกลางให้ระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยแล้วก็สำหรับคนกรณีที่อยู่ไกลกันห่างเหินกันเรามองว่าอาจจะมีการได้กลับมาพูดคุยกลับมาสื่อสารกันนะจ๊ะอืมด้วยความที่ไพ่มันขึ้นสองถ้วยอ่ะขอขยายหน่อยละกัน ว่าจะกลับมาแค่พูดคุยสื่อสารระดับเบื้องต้นหรือว่าจะไปถึงไหน อืม ให้ระวังนะบางคนกลับมาเพื่อจากลาให้มันชัดเจนอ่ะ อืม กลับมาเพื่อจบบางอย่าง ให้เรารู้ว่ามันไม่สามารถไปต่อกันได้แล้วจริงๆแหมไพ่ไพ่มาให้เขาเรียกว่าอะไรมาให้กำลังใจแล้วก็มาตัดจบอย่างนี้ไม่ดีเลยนะคะ แย่มากเลยนะคะแต่เรามองว่าในครั้งนี้การกลับมาเหมือนเราจะรู้แล้วนึกออกปะว่าถ้าครั้งนี้มันไม่ใช่ก็คงไม่ใช่แล้วเราก็จะ move on เราก็จะ จบเพื่อจากเพื่อให้มันเจ็บก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นการเกิดใหม่ไพ่ The Death ขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นหนทางที่เอาจริงๆมันอาจจะตอบโจทย์ทุกอย่างของเราได้เต็มที่แล้วว่าเขาจะใช่เขาจะไม่ใช่แล้วสุดท้ายอ่ะคุณก็อาจจะเลือกที่จะไปประตูบานใหม่ก็จะเปิดขึ้นก็ได้นะเออมันเหมือนตอนนี้มันเหมือนยังมีอารมณ์ของการรออารมณ์ของการค้างค้างคาคาจะไปดีไม่ไปดีจะกลับมาคบจะกลับมาคุยในลักษณะไหนเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าเขากลับมาก็จริงเหมือนจะเลือกเราก็จริงแต่ครั้งนี้มันจะเป็นการตัดสินใจของเราว่ามันจะอยู่หรือมันจะไปมันจะจบในลักษณะที่จะ happy ending หรือว่าเราจะ happy ending ของตัวเราในชีวิตเราเองคนเดียวก็ได้นะเออเอาแนวอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ แล้วมาดูซิในเรื่องราวของความรักสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคืออะไรอีก ในช่วงนี้แล้วกันเนาะขอห้าใบ ไพ่อยากจะบอกอะไรโอกาสดีๆเธอหนึ่งถ้วยมา อีตาคนนี้ ปัดมันตกไปเถอะ มีโอกาสดีๆในด้านของความรักกำลังจะเข้ามานะคะแปดไม้ก็มาเห็นไหมขอพูดก่อนในที่นี้อาจจะมาในเรื่องของกัลยาณมิตรเพื่อนการหยิบยื่นสิ่งดีๆหยิบยื่นโอกาสความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่หนึ่งถ้วยมันสวยมากอ่า เป็นความรู้สึกดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะจักรวาลอาจจะส่งใครบางคนมาเพิ่มก็ได้แปดไม้นะจ๊ะ เจ็ดถ้วยนะคะสามถ้วยแล้วก็เจ็ดไม้ อ่าบอกเลยจักรวาลอาจจะส่งใครบางคนเข้ามาในชีวิตในแบบที่คุณนึกในแบบที่คุณคิด ฝันที่ฉันไม่กล้าฝัน สิ่งที่ฉันเคยคิดและฉันคิดว่าคงไม่เจออารมณ์ประมาณนี้เรามองว่าจะมีการเข้ามานะคะผ่านกลุ่มเพื่อนแล้วก็ในที่นี้ในช่วงแรกอาจจะมาในลักษณะของเพื่อนในการพูดคุยในการเข้าสังคม ในการเฮฮาปาจิงโกะในการเข้าปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้นะหรือว่าผ่านเพื่อนก็ได้อ่า เนี่ยเรารู้สึกว่าจะมีโอกาสดีๆ เรื่องราวดีๆเข้ามาบางคนอาจจะมาหยิบยื่นในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการงานการเงิน แต่บางคนอาจจะมาในเรื่องของ partner ในเรื่องของหัวใจก็ได้ หรืออาจจะมาเป็นเพื่อน รู้ใจกัลยาณมิตรก็ได้ แต่เรามองว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ เจ็ดไม้อดทนหน่อย เออ ขอขยายเจ็ดไม้หน่อยแล้วกันให้กับคนกองนี้ ขยายเยอะจังเลยคนกองนี้อย่าบอกกองอื่นนะ เนี่ยเรารู้สึกว่าจะมีใครบางคนเข้ามาเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูได้ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ให้การเอ็นดูเราได้ ให้การเมตตาเปิดช่องทงช่องทางในการแบบว่าหาเงินรายได้เพิ่มได้ หรืออาจจะมาเมตตาในเรื่องของหัวจกหัวใจอะไรอย่างนี้ก็ได้ เออ สายปงสายเปย์ได้เช่นกันนะคะ แต่คนกองนี้ค่อนข้างที่จะคิดเยอะ ค่อนข้างที่จะคิดหนัก ค่อนข้างที่จะคิดมาก ดังนั้นคิดถึงพลังงานด้านบวกเขาไว้ ถ้าอีตาคนนี้ที่เรารออยู่เนี่ย มันไม่ใช่ก็เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆที่มันใช่มากกว่า มันอาจจะดีกว่าก็ได้นะจ๊ะเธอ แต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับจูนในเรื่องของความคิดในเรื่องของความรู้สึกกันสักเล็กน้อยนะ เออ แต่เรารู้สึกว่าโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาสำหรับคนกองที่หนึ่งมากกว่านะคะ ยังไงก็เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปเครียด อยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ วันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะจ๊ะ เช้านะคะ มาถึงคนที่เลือกกองที่สอง ใครที่เลือกกองที่สองบ้างจ๊ะ ตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้บางคนนี่คือแบบว่าอยู่ในลักษณะนี้มานานแล้วนะ เออ แล้วก็ตั้งอกตั้งใจเวลารักใครก็ค่อนข้างที่จะตั้งใจในเรื่องของความรักเต็มที่อยู่เหมือนกันนะ เออเป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นที่คนกองที่สองนึกถึงอยู่เนี่ย เขารู้ไหมว่าคนกองที่สองยังรอความรักจากเขาอยู่ อ่า เขารู้หรือเปล่า ขอห้าใบ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะจ๊ะ อาจจะเป็นคนที่เลิกลากันไปแล้ว หรือเข้าไปหาเขาจีบเขาแล้วอยากลงเอยกับเขาก็ได้ หรือสถานะไม่ชัดเจนรอเขาเลือกก็ได้ รอเขาชัดเจนก็ได้ อ่า คนกองนี้ทำไมเป็นสี่เหรียญน่ะ เหมือนคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ เพราะฉันก็ไม่ได้แสดงออกอะไรเยอะสำหรับบางคนนะ อ่า หรือเป็นพื้นที่ที่คุณรู้สึกว่าคุณก็เก็บเขาไว้ในใจอะไรอย่างเงี้ย เออ มีอยู่นะเนี่ย เอามาเขารู้ไหม แหม คิงไม้มา เด็กไม้มา หนึ่งไม้มา ไหนไม้ ไม้จะมาเยอะอะไรกันขนาดนั้นคะ ท่านดอกเลย อีตาคนเนี้ย เอาจริงๆนะ จริงๆมีความเจ้าชู้นะคะ มีความเจ้าเล่ห์แพรวๆอยู่ในความสัมพันธ์นะเธอ เธออย่าไว้ใจเยอะนะจ๊ะ จะถามว่าเขารู้ไหม เรามองว่าเขารู้นะ อ่า แม้ว่าคุณจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ตาม เหมือนเขาจะเป็นคนที่หนึ่งคิดด้านบวก แล้วก็คิดเข้าข้างตัวเองมีไหมมี แล้วก็เป็นคนที่เจนสนามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พอสมควรนะคะ เรารู้สึกว่าเขารู้นะในหลายๆเรื่องที่คุณทำทั้งทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ เขารู้ว่าคุณยังคงรอเขาอยู่ อ่า เลือกเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม เอามา วันนี้จนถึงวันสิ้นปีนี้ละกันวันที่ดูคลิปจนถึงสิ้นปีนี้มาดูว่าเขาจะเลือกคนกองนี้เป็นตัวจริงไหม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะที่แบบว่ารอคนรักเก่า รอคนคุยเก่า หรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนแล้วรอให้เขาชัดเจนหรือเข้าไปจีบเขาแล้วรอให้เขาตกลงอะไรอย่างเงี้ยเออในปีนี้มันจะได้ไหมดังนั้นฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เออมาดูว่าเขาจะเลือกคุณไหมในปีนี้ แหมขนาดสถานะที่ยกตัวอย่างมาก็มีตั้งหลายสถานะแล้วถูกปะ อะไรที่มันดีก็เก็บไว้ก่อนแปดดาบทำไมคนกองนี้ เหมือนไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยอะว่าเขาจะเลือกอะเออถึงเขาไม่เลือกฉันก็ไปไหนไม่ได้อะอารมณ์ประมาณเนี้ย พอฉันเลือกเขาแล้วแต่เขาไม่เลือกฉันฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเอออยากจะไปนะแต่ก็ไม่กล้าไป ยังรอเธออยู่เสียถ้วยสี่ถ้วย Magician เหมือนเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ใช่นะแต่ว่ามันอาจจะเป็นเวลาที่ผิดหรือมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมหรืออาจจะยังไม่อยากเลือกนะตอนนี้อ่า แต่ยังรั้งคุณอยู่นะคะอ่ายังมีการแบบว่าด้วยความที่เป็น Magician อ่ะมันมีความเจ้าเล่ห์บางอย่างอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ อาจจะมีการหยอกมีการอ่อยมีการอ้อยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนชอบให้คุณรักเขาชอบให้คุณรู้สึกดีกับเขาชอบให้คุณมองเขาเป็นคนสำคัญอะไรอย่างเงี้ยได้นะ แต่ในใจลึกๆเขารู้สึกว่าบางอย่างในตัวคุณมันยังไม่ใช่นะคะอืม เนี่ยแล้วถ้าถามว่าเขาจะเลือกเขาจะชัดเจนไหมถ้าจากหน้าไพ่นะเรามองว่า เขายังไม่เลือกนะคะอ่าแต่ก็ยังไม่ปล่อยคุณไปเหมือนกันนะ ออกแนวไม้เบื่อไม้เมาอืมอาจจะมีนานๆก็แวะมาทักทายเข้าให้สนิทสนมนิดนึงแล้วก็อาจจะออกห่างอะไรอย่างเงี้ยมีอารมณ์ประมาณนี้ไม่ไปไปมามาได้หรือทัศนคติความคิดความอ่านให้ระวังไว้หน่อยว่าจะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันมีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันเกิดขึ้นนะคะ อ่า แล้วมาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรทำไมคนกองนี้อ่านสั้นจังเลยอ่ะ ฉันว่าฉันก็ไม่ได้อ่านข้ามหัวข้อไหนไปนะ ขอขยายห้าไม้ให้ละกันอ่ะมามาดูขอขยายห้าไม้ให้ว่าเขาทำไมถึงไม่เลือกอะไรอย่างนี้นะทำไมถึงเป็นห้าไม้ตอนจบล่ะ เนี่ยมันมีกำแพงฉันรู้สึกว่าอะมีสองกรณี บางทีพอถึงจุดหมายปลายทางแล้วคุณอาจจะเป็นฝ่ายไม่เลือกเขาก็ได้นะสำหรับบางคนนะคะ มันเหมือนอะไรหลายๆอย่างเขาก็ไม่ได้ปรับปรุงตัวข้อเสียเขาก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีอะคนกองนี้ก็รู้แต่ตอนนี้รักเขาไงก็อาจจะไม่ได้มองแต่ว่าในอนาคตอีกหลายเดือนข้างหน้าคุณอาจจะรู้สึกว่าลึกๆแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนกันแหละว่าเขาไม่ใช่อ่ะถึงคบกันไปต่อมันก็ไม่สวยอ่ะนึกออกปะมันก็ต้องน่าจะจบในสักวันหนึ่งในเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่ามันช่วงนี้มันเป็นช่วงของระยะทำใจมันยังมีความหวัง มันยังมีความหวังมันอยากจะให้เป็นไปอยู่พอถึงตรงนั้นจริงๆแล้วบางทีอาจจะไม่ใช่เขาที่ไม่เลือกนะมันอาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ไม่เลือกเขาก็ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม หนึ่งเพราะกลัวจากอดีตที่ผ่านมา เหมือนเราได้รู้ตัวตนเขามาเยอะอะผ่านมาหลายเดือนแล้วนึกออกปะเออมันเหมือนได้รู้ตัวตนแล้วเราก็รู้สึกว่าอีตาคนนี้ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะไม่ใช่ในใจเราเนี่ยมันมีเยอะขึ้นทุกวันทุกวันแล้วเราก็รู้สึกว่า เหมือนภาวนาให้เขาเป็นอีกคนนึงมันไม่สามารถเป็นได้จริงๆอ่ะคนกองนี้อาจจะเลือกที่จะรักตัวเองมากกว่าก็ได้ในในวันนั้นที่ถามถึงนะคะเลือกที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าที่จะไปรักเขาหรือให้ความสำคัญกับเขาก็ได้เออ เอาจริงๆฉันบอกเลยคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องก่อนนะว่าเขาใช่จริงๆไหม อ่าในทุกๆข้ออะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะจะตั้งกำแพงขึ้นมานะคะว่าไม่เอาไม่โอเคนะจ๊ะเออ แต่เปอร์เซ็นต์ฉันรู้สึกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเราเนี่ยแหละจะรู้สึกว่าเออฉันเลิกรอเธอแล้วฉันไปต่อดีกว่าไม่รอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอืมเอามาดูซิไพ่ความรักอยากจะบอกอะไรคนกองนี้ในช่วงนี้คะขอห้าใบ หกดาบอืม หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยมาอีกแล้วเก้าถ้วย Lover แล้วก็ Chariot ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการทำใจหน่อยนะคะคนกองนี้อ่าการทำใจนิดนึงอาจจะ เข้าหาเพื่อนฝูงคุยกับเพื่อนฝูงบ้างแล้วเรารู้สึกว่าจะมีโอกาสดีๆนะถ้าเกิดมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคนกองนี้ต้องเดินทางนะถึงจะเจอนะอ่าเดินทางไปหน้าปากซอยก็ได้นะถ้าดวงคนมันจะได้เจออะเรามองว่ามีเกณฑ์เดินทางบางอย่างที่ทำให้เราได้เจอกับใครบางคนนะคะ คนกองนี้ฉันมองว่าเธอก็ไม่ธรรมดาเธอก็มีความเจ้าชู้หลั่นล้าในตัวเองมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเสน่ห์ในตัวเองและรู้จักการใช้เสน่ห์อยู่เหมือนกันเออ ดังนั้นมันจะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของความรักมีคนเข้ามาให้เลือกมีคนเข้ามาทำให้ใจตุ้มๆต่อมๆตุ้มๆต่อมๆได้บางคนเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้ ต่างภาษาต่างศาสนาหรือเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับรถลานยานพาหนะหรือเป็นคนในเครื่องแบบได้นะจ๊ะเออที่จะมีเกณฑ์เข้ามานะแต่ว่าดูให้ดีจากหน้าไพ่อะไพ่อาจจะยังแบบว่ามันเป็นช่วงของการเริ่มต้นในการรู้จักเนาะถามว่ามันดีไหมเรามองว่ามันก็ยังดีนะด้วยความที่มันขึ้นหนึ่งถ้วยแต่ว่าเก้าถ้วยกับ Lover เนี่ยให้ดูดีๆนิดนึงเพราะว่าระวังเจอคนเจ้าชู้เจอคนมีตัวเลือกเยอะหรือคนมีแฟนไว้นิดนึงนะคะหรือไม่จริงๆก็ให้ระวัง การคลั่งรัก love bombing ที่ช่วงแรกอาจจะแบบโอ้โหดูรักเรามากคลั่งรักเรามากแต่ว่าระวังว่าจะหมดโปรโมชั่นไวแค่นั้นแหละเออแต่ว่าเรารู้สึกว่าคนกองนี้จะได้เจอรักใหม่ๆรักดีๆก็คือจากการที่เรา move on จากการที่เราได้เดินทางออกไปในสถานที่ใหม่ๆบางคนต้องข้ามน้ำข้ามทะเลก็ได้นะเออถึงจะได้เจอเขาคนนั้นก็ได้อืมยังไงเรามองว่าโอกาสดีๆในเรื่องของความรักอย่าเพิ่งหมดหวังเดี๋ยวก็มีเข้ามาแล้วมาเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวด้วยฉันบอกเลยนะคะถ้าอีตาคนนี้ที่คุณรอเนี่ยมันไม่ใช่ก็ไปหาคนใหม่เลยค่ะเพราะว่าสวยไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดูดีนะอ่า เรามองว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตในเรื่องของความรักแล้วก็บางทีบางคนอาจจะมาในเรื่องของรูปแบบของเพื่อนกัลยาณมิตร หรือหุ้นส่วน partner บางอย่างก็ได้นะคะยังไงก็ขอให้สุขสมหวังในความรักในเร็ววันนะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปหรือ Facebook มาดามรัญจวนได้นะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้าแล้วค่ะมาถึงกองที่สามกันนะจ๊ะใครที่เลือกกองนี้บ้างคะคนกองนี้โอ้อย่าใจร้อน บางคนรอคนเก่าๆหรือเปล่าเออที่มาดูพลังงานค่อนข้างที่จะเยอะนะจ๊ะหกถ้วยอ่า เอามาดูเป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ คนที่รอความรักเนาะดูว่าเขาจะเลือกเราหรือเปล่าในปีนี้ ก็อาจจะอยู่ในสถานะ แอบรักแอบชอบ แต่ว่าต้องเข้าหาเขาหน่อยนะเออเป็นฝ่ายจีบเป็นฝ่ายตามตื้อเขาหน่อย แล้วก็สถานะที่มันไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนคุยเก่าคนรักเก่าที่ห่างเหินกันไปอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาจะกลับมาเขาจะเลือกเราไหมเอามาดูนึกถึงเขาคนนั้นว่าเขาคนนั้นรู้ไหมว่าคนกองเนี้ย รอเขาอยู่นะคะฉันยังอยู่ตรงนี้นะจ๊ะฉันยังไม่ไปไหนนะจ๊ะเออเขารู้ไหม นี่ถ้าเขาไม่รู้นี่จบเห่เลยนะเธอต้องแสดงออกให้เขารู้นะคะคนกองนี้ เหมือนเหมือนเป็นคนวางแพลนมีใช้มัญญาหญิงบางอย่างหรือเปล่าในใจลึกๆแล้วเออ เนี่ยเรารู้สึกว่าเธอก็ มีเสน่ห์มีจริตจะก้านอยู่เหมือนกันนะจ๊ะแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เธอทำไว้มันอาจจะเป็นแผนหรือเป็นแพลนบางอย่างที่เธอทำไว้อยู่อ่ะเออถ้าถามว่าเขาเขาจะรู้ไหมคือมองว่ายังไงเขาก็น่าจะรู้นะว่าฉันก็อ่อยๆเขาอยู่เหมือนกันอารมณ์ประมาณนี้ได้นะอ่าสิบดาบมาใบแรก เธอดีลกับคนที่เขามีเจ้าของหรือเปล่าเนี่ยฮะคนกองนี้เขาคนนั้นโสดหรือเปล่าเนี่ยมีแฟนอยู่ไหม หรือครอบครัวเขาอาจจะเป็นอุปสรรคกับเราหรือเปล่าเธอครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเออ เนี่ย ถ้าถามว่าเขารู้ไหมเรามองว่าเขารู้นะแต่ทำอะไรไม่ได้ อาจจะติดขัดบางคนก็หน้าที่การงานนะสถานะทางสังคมได้บางคนก็เป็นครอบครัว พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเจ้านายหรืออาจจะเป็นแบบว่าเมียเขาแฟนเขาก็ได้ที่เป็นอุปสรรคหลักอยู่นะจ๊ะอ่าแต่ถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณยังรอเขาอยู่เขาก็รู้นะเขาก็รับรู้ได้เออว่าคุณยังรอเขาอยู่ แต่เหมือนเขาก็ไม่สามารถที่จะแสดงออกหรือทำอะไรได้ช่วยตัวเองตอนนี้เขายังช่วยไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอืม รู้ไม่ใช่ว่าไม่รู้แล้วก็ มันเป็นความรู้สึกดีๆอ่ะที่เขามองว่ามันมีความอบอุ่นอยู่ตรงนั้นน่ะที่คุณรอเขาอ่ะเออ เอามาดูซิแล้ววันนับจากวันที่ดูคลิปจนถึงสิ้นปีนี้แล้วกันเราไม่เอาเยอะจริงๆนี่ก็ถือว่านานแล้วนะเนี่ยว่าเขาคนนั้นจะกลับมาจะเลือกหรือจะเลือกคนกองนี้เป็นตัวจริงไหมเออจะรักเราไหมระหว่างที่เรารอเขาเนี่ยเขาจะเลือกเราไหมอืม ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามเลยจ้ะขอห้าใบมาดูกันฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะว่าแค่สถานะก็มีตั้งเยอะแล้วว่าเธอ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะจ๊ะ คนกองนี้มีความมั่นใจว่ามันต้องใช่มันต้องได้อะถ้าคนกันแล้วถ้าคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันนะมาดามอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องได้เขาต้องเลือกอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเลือกนานหน่อยไม่เป็นไรฉันรอได้แต่ยังไงเขาต้องเลือกฉัน เอามาดูแปดดาบรู้ว่าเขาจะเลือกไหมมีความกลัวนะ มีการไม่กล้าออกจาก safe zone ของตัวเองอยู่นะอีตาคนนั้นของเธอน่ะฮะ แล้วก็คิงถ้วยแต่การหยอดนะกล้าหยอดนะเธอเอาจริงๆกล้าหยอดกล้าอ่อยเหมือนกล้าเข้าหาเหมือนมีการพูดคุยเหมือนให้ความหวังอะนึกออกปะมีแต่เอาจริงๆไม่กล้าเดินเดินต่ออะไรอย่างเงี้ย Judgment หนึ่งดาบแล้วก็ Magician เฮ้ยเธอคนกองนี้มีสิทธิ์ลุ้นนะคะว่าเขาจะเลือกเธอนะ เอาบอกเลยอาจจะใช้เวลาตัดสินใจนานหน่อย อ่าต้องอยู่ในสถานะโสดนะถ้าเกิดเขาไม่โสดอาจจะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้แล้วนะจ๊ะเอออาจจะเด้งออกไปคลิปอื่นแล้วนะคะถ้าเขาคนนั้นโสดนะมันเหมือนเขาไต่ตองก่อนให้เวลาเขาคิดนิดนึงให้เวลาเขาพิจารณานิดนึงเหมือนคนกลัว อาจจะกลัวความรักที่มัน กลัวว่ามันจะไม่สมหวังกลัวมันจะไม่สวยงามกลัวว่าถ้าเปลี่ยนสถานะไปแล้วมันจะโอเคหรือเปล่าการกระทำของเธอมันจะดูน่ารักเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมีความกลัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่แต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกนะคะ เลือกที่จะไปต่อและเลือกที่จะทำกับเธอแต่ในระหว่างนี้มันจะเหมือนโยนหินถามทางเรื่อยๆนะมีบททดสอบเรื่อยๆนะ มองว่าเหมือนแอบติ๊กคะแนนในใจว่าเธอจะผ่านไหมเออจะได้เกรด A หรือเปล่าหรือจะได้เกรด F ในวิชานี้อะไรอย่างเงี้ยเอออีตาคนนี้มันจะเจ้าเล่ห์มันอาจจะมีการอ่อยมีการหยอดมีการพูดนู่นพูดนี่เพื่อดูปฏิกิริยาของเราด้วยนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าเขามีโมเมนต์ที่จะเลือกไหมเรารู้สึกว่าเขากล้าที่จะเดินออกจาก safe zone ของเขามากขึ้นและกล้าที่จะทำบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นบางคนถึงขั้นเลือกคุณเป็นแฟนได้นะเออสถานะชัดเจนได้ค่ะหรือมีเกณฑ์ที่จะกลับมาพูดคุยได้นะแต่ให้ระวังไว้หน่อยเพราะว่าปมเยอะอะ หลายๆคนปมเยอะนะอย่าไปมัดปมเพิ่มนะคะค่อยๆเคลียร์เรื่องปมที่มีกันอยู่ปัจจุบันนี้ให้มันน้อยลงนะจ๊ะเธอ อย่าไปมัดปมเพิ่มให้ระวังไว้หน่อยจริงๆคนกองนี้เรารู้สึกว่าเป็นคนฉลาดอยู่เหมือนกันเราก็มีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกันแพรวๆอยู่เหมือนกันใช้ให้มันถูกจริตอ่า ฉะนั้นเหมือนการเล่นเกมกันเล็กๆน้อยๆนั่นแหละอืมเอามาดูคนกองนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้คนกองนี้คะ ขอห้าใบ แหมสมควรที่จะมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกนะฉันยกนิ้วให้ <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีการเข้าหามีการแพรวๆอยู่ในความสัมพันธ์นะเธอ ต่างฝ่ายต่างเหมือนทอดค่อยๆทอดสะพานซึ่งกันและกันนะจ๊ะเธอไม่ใช่ว่าให้อีกฝ่ายหนึ่งทำอยู่ฝ่ายเดียวนะคะไม่งั้นไม่สมหวังนะจ๊ะ เอามาดูสามเหรียญ สี่ดาบ หก ดาบหนึ่งถ้วยห้าเหรียญความรักในช่วงนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดมีฝ่ายสนับสนุนมีฝ่ายให้การช่วยเหลือได้ยิ่งดีนะคะการอยู่เฉยๆอาจจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะคะไพ่บอกว่าอยากทำอะไรให้ทำนะคะอ่าบางคนอาจจะคงขอพงขอพรด้วยได้ไหมได้ขอได้อ่าบอกเลยบางคนนี่อาจจะต้องใช้เหล้าในการขอนะคะ อาจจะไปดูต้องไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนที่ชอบดื่มเหล้านะจ๊ะเอ่อองค์กวนอูก็ได้นะที่จริงนะอืมเนี่ยแล้วก็อาจจะไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลหรือหรืออยู่ใกล้น้ำใกล้ทะเลได้นะเอออาจจะไปขอพรให้เขาช่วยเหลือก็ได้บางทีมันไม่มีที่พึ่งทางอื่นแล้วเนาะมาดามเออขอพรได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า ถ้าอยู่เฉยๆอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นดังนั้นตัวเราก็ต้องมีการเข้าหาอย่างที่ไพ่บอกตั้งแต่ต้นก็คือมีการเข้าหามีการพูดคุยมีการอ่อยมีการหยอด มีการใช้เล่ห์เหลี่ยมในเรื่องของความรักนิดนึงมันจะได้ดูตื่นเต้นน่าเร้าใจและดูไม่น่าเบื่อนะคะแต่ว่าคนกองนี้ให้ระวังอารมณ์นอยของตัวเองหน่อยเหมือนโหยหาความรักความเมตตามากแล้วก็ไปนอยใส่เขาอันนี้อาจจะได้คะแนนลบนะให้ระวังตรงจุดนี้ไว้หน่อยนะคะอ่าแต่เรารู้สึกว่าช่วงนี้ถ้าเกิดกลัวตัวเองนอยก็อาจจะเปิดสังคมตัวเองเข้าหาเพื่อนมากขึ้นคุยกับเพื่อนมากขึ้นอาจจะไม่ได้จดจ่ออยู่กับเขาเป็นเป้าหมายหลักอย่างเดียวในชีวิตแล้วก็ได้อาจจะไปให้ความสำคัญกับเรื่องของการเงินการงานแนวทางชีวิตหรือกับเพื่อนกับฝูง ก็ได้เหมือนกันนะแบ่งเขาเรียกว่าอะไรแบ่งเวลาไปเนาะ เออแล้วก็อย่างที่บอกอะความรักอะมันอาจจะไม่ได้สวยหรูนะช่วงนี้นะมันอาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนไปบ้างเหนื่อยบ้างท้อแท้บ้างแต่ว่าให้สู้ต่อไปนะคะโอกาสดีๆกำลังมา เหมือนเราอยากได้ความรักเราอยากได้ความอบอุ่นก็ต้องเข้าหาก็ต้องทุ่มเทนะคะขอขยายห้าเหรียญหน่อยสิ อย่าน้อยอกน้อยใจไปนะคะช่วงนี้ให้ระวังอารมณ์ไว้ด้วย เนี่ยเรารู้สึกว่าบางทีอ่ะ ให้เล่นเขาเรียกว่าอะไรด้วยความที่มันหมิ่นเหม่เนาะห้าดาบกับห้าไม้อ่ะ ให้ระวังว่าอารมณ์บางอารมณ์ของเราอาจจะไปชวนเขาทะเลาะอ่ะมันอาจจะไม่ได้เกิดผลดีกับความสัมพันธ์นะคะ ยังไงก็ต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จริงๆเหมือนคุณรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่บางทีมันก็อดไม่ได้อ่ะ เออดังนั้นให้ระวังหน่อยว่า บางทีเราเดินผิดพลาดเปิดประตูผิดบานเนี่ยมันก็อาจจะพลิกโผก็ได้นะความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีการพลิกล็อกบางอย่างเกิดขึ้นดังนั้นต้องควบคุมสถานการณ์ควบคุมอารมณ์ให้ดีนะคะ เนี่ยจริงๆตัวเราก็ ไม่ใช่เขาคนเดียวหรอกที่กลัวความสัมพันธ์เราก็กลัวเจ็บเราก็กลัวเสียใจเหมือนกันกลัวเสียเวลาเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจากหน้าไพ่อะเรามองว่าค่อนข้างที่จะดีนะอ่ายังไงก็สู้ๆต่อไปแล้วกันคนกองนี้ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า